ผมนายสนั่นปิยการนะครับ ก็เป็นเจ้าของตลาดริมคลองตรอกแค นะครับ ก็วันนี้เป็นวันปีใหม่นะครับ วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกสี่นะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่ได้ทำการเปิดตลาดวันนี้ ส่วนในตลาดของผมก็มีสินค้าอยู่มากมายนะครับ มีผลิตภัณฑ์อยู่หลายตัวนะครับ อย่างอื่นขาดที่ไม่ได้เลยครับ ตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เกี่ยวกับด้านการตลาดของตำบลขอนหาดของของเราก็คือกาแฟปูนานะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ใน จังหวัดนครศรีธรรมราชคงจะไม่มีผลิตภัณฑ์อย่างนี้ แต่เราได้ ทำการคิดค้นขึ้นมาให้มีวัตถุดิบอยู่แล้ว แต่เราทำยังไงให้มาใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดมากกว่าคำว่ากาแฟอย่างเดียวนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าสามารถทานได้เลยนะครับ ทานทานได้เลย เราก็มาดูกันว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ ก็ส่วนหนึ่งนะครับที่ผมต้องเอามาใช้ก็คือเป็นกาแฟนะครับ อันนี้เป็นเมล็ดกาแฟคือชนิดที่เขาเรียกว่าเป็นเมล็ดข้าวสารใช่ไหมครับ เป็นกาแฟของโรบัสต้านะครับ เป็นกาแฟของโรบัสต้าดังนั้นเราถือว่ามีอยู่แล้วตามภาคนะครับ
มีอยู่แล้ว ครับ
เรามันมีอยู่แล้ว แล้วก็ ผมได้มาทำการนะครับคั่วด้วยเครื่องคั่วชนิดนี้
อ๋ออันนี้คิดค้นเองหรือเปล่าครับ
นะครับ ครับผม
อืม
ก็เป็นเครื่องคั่วแบบชนิดนี้นะครับ ที่เราจะต้องใช้วัตถุดิบที่เรามีอยู่ในพื้นที่มาทำการคิดค้น แล้วก็ให้ใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด
ครับผม
ให้มากกว่าที่ว่าคำว่านั่งร้านและจิบกาแฟแบบอย่างเดียว ผมว่าตรงนั้นคือจะไม่มีรสชาตินะครับ ถ้าเราไม่ลงมือทำด้วย
เราไม่รู้ที่มาที่ไปด้วย
นะครับ เราก็ต้องรู้ว่าการผลิตกาแฟยากไหมถามว่ายากมันไม่ยากแต่เรามาอยู่ที่ว่าใจรักหรือไม่นะครับ
ไม่ยาก
พอเราทำตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มีเครื่องบดนะครับไอ้ชิ้นนี้นะครับเป็นเครื่องบดเป็นตัวบดกาแฟ
อืม
ที่บดเราบดเมล็ดกาแฟออกมานะครับ พอบดเมล็ดกาแฟออกมาเมล็ดกาแฟของเราจะได้เป็นประมาณนี้นะครับ เราจะได้เมล็ดกาแฟเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นแบบชนิดผงตอนนี้กาแฟเราถามว่าจะกินแบบรสชาติไหน
ครับ
ใช่ไหมครับ เราจะต้องรู้ว่ากาแฟเนี่ยถ้าหากว่าคุณต้องการรสชาติเปรี้ยว เราก็มีวิธีทำให้เปรี้ยวได้
อืม
ไม่ยากนะครับในการทำกาแฟให้มีรสชาติเปรี้ยวให้มีรสชาติขมและให้มีรสชาติที่หวานมันนะครับ
ครับ
แต่เราจะต้องรู้เข้าใจลึกซึ้งถึงการทำกาแฟขึ้นมาเลยนั้นผมก็มีแนวคิดอีกอย่างหนึ่งว่า มันต้องมากกว่า มากกว่าสิ่งที่เขามีอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ผมเลยคิดขึ้นว่าผมก็มีผลิตภัณฑ์ของผมอยู่แล้ว คือผมเลี้ยงเป็นปูนาอยู่แล้ว เลยผมก็มาคิดค้นว่าทำยังไงให้มากกว่ากาแฟแต่นี้ผมก็ได้ทำการทดลอง
ครับผม
ก็มีความประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ก็เป็นกาแฟปูนา อันนี้คือที่ว่า เป็น
ที่จะให้ชิมวันนี้นะฮะ
ผลิตภัณฑ์ ครับผมที่ว่าผมจะทำให้ทีมงานชิมทุกท่านนะครับเป็นกาแฟปูนานะครับเป็นชนิดนี้นะครับนี่คือ
ใช่ใช่ ได้ได้ได้ ก็เพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกด้วยนะ
ครับผมนี่เห็นไหมครับเราก็เคยได้ยินชื่อกาแฟหลายจังหวัดมาแล้ว
ใช่ใช่
กาแฟขี้ช้าง
ขี้ชะมดอะไรต่าง
อ่ากาแฟขี้ควายกาแฟขี้ชะมด
ๆใช่ใช่
นะครับแต่ถ้ามาที่ตลาดใต้ต้นปาล์มริมคลองดอกแก จะได้ทานกาแฟปูนาเท่านั้นแห่งนี้เท่านั้นนะครับถึงจะได้มาถึงจะได้มาแห่งเดียวนะครับ
น่ะ แห่งเดียวแห่งเดียว ได้ได้ได้
เดี๋ยวผมจะให้ชิมกันนะครับที่ว่าผมได้ทำมาแล้ว
โอเค
นะครับ นี่คือที่ว่าผมทำเสร็จแล้วนะครับพร้อมที่จะให้ พี่น้องทุกท่านได้ชิมนะครับ นะครับเป็นรสชาติหอมมากนะครับครับเรียนเชิญก่อนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ครับ ลองดูครับลองดูครับขอบคุณครับท่าน ครับ เอา ครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ขอมี
เอามาลองดูครับเชิญเชิญ
ลองดูครับลองดูครับ ลองดูครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับครับผม นะครับ มีน้ำตาลเติมนะครับถ้าหากว่าท่านทานขมไม่ได้นะครับ
ตอนนี้คือเราปรุงใส่นี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมที่ที่ให้แขกดื่มเนี่ย
แต่ ครับผมคือหมายถึงว่า ตัวนี้คือเป็นกาแฟกับปูนาอยู่ในนี้แล้ว
อ๋ออยู่ในนี้แล้วแล้วก็เราก็ทำการผ่านความร้อนใช่ไหม
อยู่ในนี้แล้ว ครับผมผ่านผ่านผ่านความร้อนอย่างเดียวครับผม
อ๋อ โอเค
อ่าเห็นไหม
อ๋อครับครับ เป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ มันไม่มีรสเปรี้ยว
โอเค
อ่าท่านครับพี่ยม
ครับ
กาแฟกาแฟครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
กาแฟปูนาครับ
เอาเชิญเชิญเชิญท่านเอา
อ่า
คือปกติกาแฟธรรมดามันจะมีรสเปรี้ยว
ครับครับมา
อ่ากาแฟมีรสเปรี้ยว
ใช่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่มี
วันนี้
ครับเนี่ย
อัดเสียงเหรอ
ครับครับผม
อันนี้ไม่มีรส
นี่
อ๋อ
เอาได้ครับ
ดีใจครับวันนี้จะได้มาชิมครั้งแรกนะครับในนามประธานเครือข่ายท่องเที่ยวเชิงเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้มาชิมกาแฟปูนาครับ
ดีมากครับ น่า
ครับผม
รสชาติเป็นยังไงคอยติดตามหรือท่านที่สนใจมาได้ที่ตอกแคขอนาครับ
ครับผม
อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวชิมเสร็จเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์
อ๋อ
อ่า
ใจเย็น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 
ถ้ากาแฟไม่ร้อนไม่อร่อยครับ
ครับ
โอเคโอเค
เอาได้ครับได้ครับ
นี่ครับบรรยากาศการเอ่อการปรุงกาแฟนะฮะ ที่เดียวที่แห่งเดียวของเอ่อ นครศรีธรรมราชนะครับที่เดียวนะครับ
ครับ เดี๋ยวจะมีอีกมีอีก เดี๋ยว
วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้ มาเยี่ยมนะครับตลาด ชายคลองนะครับบ้านตอกแคนะครับเป็นตลาดที่ชุมชนเปิดใหม่นะครับเดินชมในในตลาดนะครับมีหลากหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงสัตว์และที่พักในน่าพักมากครับมีทั้งพักมีกางเต็นท์มีอะไรต่างๆเยอะนะครับ ก่อนที่จะกลับนะครับก็ประทับใจคือกาแฟปูนาครับ
อ่าครับ
กาแฟปูนานะครับต้องบอกว่าหอม อร่อยนะครับ รสชาติของกาแฟไม่มีการเปลี่ยนเพิ่มความหอมด้วยกลิ่นปูนาฉะนั้นนี่คือสิ่งนวัตกรรมใหม่ในระบบกาแฟ ถ้าท่านอยากจะทานหรือลองลิ้มลิ้มรสอร่อย ยินดีครับที่ตลาดนะครับ ชายคลองบ้านตรอกแคตรงนี้นะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่าน ต้องบอกว่าหอมชื่นใจจริง ๆ ครับ
ชิมให้ดูหน่อย <laughs> โอเคเลยครับ ต้องอร่อยแน่นอนเลยครับครับผม
อร่อยมากครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โอเคครับ